จากคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เตรียมเรียบร้อย เทียบกันไว้ 2 วันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะมี กี่คู่นะครับที่ เห็นไข่นะครับ ปล่อยเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ครับบ่อแรกเลยครับ กะละมังแรกนะครับ สำเร็จครับสำเร็จ นะครับลองดู กะละมังที่2ครับ โอ้อันนี้ก็สุดยอดครับ สีนาคนะครับพ่อพันธุ์ อันนี้เป็นไงครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับได้อีก1คอกนะครับ3แล้วนะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับอันนี้ มุกทองนะครับมุกทอง กับ Halfmoon นะครับ เดี๋ยวคงต้องเอาตัวเมียออก คู่นี้เป็นไงครับ คู่นี้ยังต้องลุ้นอยู่ครับต้องลุ้นต่อนะครับยังไม่ได้ ปิดไว้ก่อนนะครับให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นไงครับ เห็นไม่ชัด ลองดูตัวเมียตัวเมียก็ เหมือนจะไข่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวลอง ต้องมาดูอีกทีครับ